สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้กันดีกว่านะครับ ก็คือ Real Madrid ทีมรักของผมนั่นเองครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับผมจะมาโชว์ตัวเลขให้ดูนะครับว่าคนที่ได้เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาได้เงินเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าก็บอกไว้เลยว่าเยอะมากๆนะครับมาดริดเองเนี่ยเป็นสโมสรที่มีเจ้าของเป็นแฟนบอลนะครับไม่ใช่กลุ่มนักธุรกิจ แต่เรียกได้ว่าด้วยความสำเร็จที่มาดริดอ่ะได้สร้างสมกันมาเนี่ยก็ทำให้มาดริดเองอ่ะเป็นสโมสรที่มีฐานะการเงินดีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เนี่ยนะครับผมแชมป์เนี่ยนะครับจะได้เงินไปทั้งหมด 136.65 ล้านยูโรนะครับก็เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเงินตรงนี้เองเนี่ยมันจะต้องหักภาษีด้วยนะครับแต่ถ้าเอาเลขที่ได้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับผมมาดูว่าแบบเป็นเงินบาทเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมจะได้รู้ว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เงินไปประมาณ 5,000 ล้านนะครับผมโดยที่ยังไม่หักภาษีนะแต่ถ้าหักภาษีแล้วนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณนะครับผม 132.48 ล้านยูโรนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าก็ยังเยอะอยู่ดีนะภาษีเนี่ยประมาณ 4 ล้านยูโรเท่านั้นเองครับโดยเงินทั้งหมดนี้นะไม่ได้ได้จากการเป็นแชมป์อย่างเดียวนะครับผมแต่เวลาเราได้เข้าแข่งรายการแชมเปี้ยนลีกนี้เนี่ยเราจะได้เงินนะครับผมเป็นรอบๆนั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าได้มาเรื่อยๆนะครับผมโดยแบ่งออกเป็น 9 รายการนั่นเองเอามารวมกันเนี่ยก็จะได้ 136.65 ล้านนะครับแบ่งไปที่อย่างแรกเลยนะครับค่าอันดับสัมประสิทธิ์ตลอด 10 ปีในยูฟ่านะครับผมทางมาดริดเองเนี่ยจะได้เงินจากยูฟ่านะครับผมจำนวน 36.4 ล้านยูโรจากนั้นเองนะครับค่าที่2เนี่ยนะครับก็คือเราสามารถเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปได้แล้วนะครับผมก็จะได้เงินทันทีเลยนะครับ 15.64 ล้านยูโรแล้วจากนั้นเองเนี่ยถ้าเข้ารอบนะครับจากรอบแบ่งกลุ่มมาได้เนี่ยนะครับผมค่าเอาชนะในรอบแบ่งกลุ่มเองก็จะได้อีก 15.07 ล้านยูโรเหมือนกันต่อจากนั้นเองก็จะเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็จะได้ค่าเข้ามาด้วยนะค่าผ่านเข้ารอบมาเนี่ยนะครับผมอีก9ล้าน6แสนยูโรนั่นเองนะครับหลังจากจบรอบ 16 ทีมมาได้เนี่ยผ่านเข้ารอบมาต่อถูกไหมก็จะได้เงินต่อมานะครับผมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ไปอีก10ล้าน6แสนยูโรนั่นเองนะครับหลังจากชนะรอบ 8 ทีมมาอีกเนี่ยเล่น 2 เลกเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมาเข้าสู่รอบรองชิงชนะเลิศหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายนั่นเองทีนี้เนี่ยจะได้เริ่มเยอะแล้วนะครับผมทีมที่เป็น 4 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าได้เหมือนกันทุกทีมนะครับก็คือได้ 12.5 ล้านยูโรนั่นเองและหลังจากรอบ 4 ทีมเนี่ยก็เข้าชิงแล้วถูกไหมเหลือ 2 ทีมเท่านั้นเองโดยค่าผ่านเข้ารอบชิงเนี่ยนะครับจะได้อยู่ที่ 15.5 ล้านยูโรนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยพอคว้าแชมป์ได้เนี่ยก็จะได้ค่าการคว้าแชมป์เนี่ยนะครับเพียงแค่ 4.5 ล้านยูโรเท่านั้นเองก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เงินแบบได้น้อยไปกว่ามาดริดเท่าไหร่หรอกนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะมีรายการสุดท้ายนะครับผมเป็นค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดนั่นเองอยู่ที่ประมาณ 6.84 ล้านยูโรก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้ค่าได้แชมป์มันได้ไม่เยอะหรอกนะครับแต่ไอ้ที่มันบวกๆเข้ารอบเข้ารอบมาเรื่อยๆเนี่ยรวมๆกันแล้วมันเยอะนั่นเองนะครับตีเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 5,000 ล้านบาทที่ได้มานะครับก็หักภาษีไปหน่อยนึงนะครับก็โดยรวมเนี่ยมาดริดนะก็ได้เงินเข้ามาอีก100กว่าล้านยูโรนะครับซึ่งเงินตรงนี้เองเนี่ยก็คือสโมสรก็เอาไปจัดการทำอะไรกันต่อเองนะก็เลือกจะเอาไปใช้อะไรได้ตามอัธยาศัยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นรายได้เข้าสโมสรมาก็แล้วกันและนี่นะครับผมก็คือรายได้ของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำปีในฤดูกาล 2021-2022 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมได้เยอะไปได้น้อยไปหรือว่าแชมป์ควรได้เยอะกว่านี้ไหมอะไรยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้กระผมลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ